ทักหาแบบนี้ทำเกินไปไหม ดราม่าระอุแฟนคลับลิซ่าหลังไมค์หาทรายเจริญปุระปมการเมือง เรียกได้ว่าช่วงนี้ถาโถมดราม่าเข้ามาตลอดนะครับสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BlackPink นะครับซึ่งทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังภาพปัจจุบันของเธอเนี่ยก็ดูไม่แฮปปี้ไม่สดใสเหมือนก่อนนะครับหวั่นว่าเธอจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะถูกด่าถูกคุกคามสารพัดนะครับยิ่งช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองของไทยเนี่ยทำให้โลกออนไลน์อย่าง Twitter เนี่ยก็มีเหล่าลิลลี่นะครับก็คือแฟนคลับของลิซ่านะครับทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยพร้อมใจกันติดแฮชแท็กนะครับลิซ่าแล้วก็ We Love Lisa เพื่อให้กำลังใจสาวลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดนะครับชื่อของลิซ่า BlackPink ก็ถูกโยงมาถึงดราม่าอีกครั้งนะครับเมื่อเหล่าลิลลี่ได้ทักไปหาข้อความนะครับนักแสดงสาวแม่ยกประชาธิปไตยนะครับก็คือทรายเจริญปุระเพื่อให้เธอออกมาปกป้องลิซ่าบ้าง ตอนนี้ถูกสังคมโจมตีเพราะลิซ่าไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือ action ใดๆกับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ โดยทรายเจริญปุระนะครับเผยว่านะครับลิลลี่อย่า DM มานะ หลังไมค์พี่เลยไม่ไหวจะตอบ คือรักน้องเขาพี่เข้าใจแต่หนูจะมาปวดใจกับสิ่งที่เขาโดนแล้วให้พี่ปกป้องก็ไม่ได้นะคะ เราขอปิดแอควันนี้ อันนี้เอาเฉพาะชื่อแอคที่เกี่ยวกับลิซ่าเราไม่ได้ลบนะคะ มันเยอะมาก สามสิบ ข้อความเจอแบบนี้ ยี่สิบ ข้อความก็เหนื่อยอะหลังจากข้อความนี้ถูกทวิตออกไปนะครับ ก็มีลิลลี่บางส่วนรู้สึกไม่พอใจนะครับ รุมฉะทรายอย่างหนัก หาว่าอยากมีซีนบ้างก็หาว่าเธอปั่นกระแสบ้าง และนี่คือข้อความนะครับจากดอมของลิลลี่ได้ทวิตข้อความว่านะครับพี่ทรายกำลังทำให้ดอมลิลลี่ดูแย่ขึ้นไปอีกค่ะ ได้โปรด capture ที่ลิลลี่ direct message มาทั้งหมดลงทีนะคะ จะได้เตือนกันนะคะพี่ทราย ซึ่งทรายนะครับก็ได้ตอบกลับไปนะครับ บอกว่าลิลลี่อย่าพึ่ง DM มาหลังไมค์พี่นะคะ ไม่ไหวจะตอบแล้ว ซึ่งก็มีชาวทวิตเตอร์นะทวิตต่อว่านะครับ กูเริ่มไม่โอเคกับแกแล้วว่ะ มีจุดประสงค์อะไรที่พูดไปแบบนั้น ก็น่าจะรู้มีคนรอเหยียบลิลลี่เยอะขนาดไหน หรือแกคือหนึ่งในนั้นแอนตี้ว่ะ และนี่คือข้อความทวิตเตอร์นะครับ อีกข้อความหนึ่งนะครับบอกว่านะครับถูกต้องคุณทรายหาซีน และที่แคปมาก็ติงก็ถามดีๆ และแท็กกุกไลน์เนี่ยคนอื่นๆ แต่มาเจาะจงที่ลิลลี่กับลิซ่า มันดูออกเหมือนคุณทรายจะให้ลิซ่ารู้ว่ามีดอมลิลลี่ดีแล้วที่ลิซ่าไม่เล่นทวิตเตอร์มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน